ปีนุราช เซนเตอร์กูน้องทีมโอมาน้อง กลางตัวรับน้อง รถสันตัว ทางซ้าย อาชิมโปงน้อง โอเคน้องวันนี้พยายามสวิตช์โอโตโซ่เยอะๆนะน้อง โอเคไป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 
โอเคครับก่อนเกมการแข่งขันในสนามนะครับเราต้องมีการรวมพลังกันก่อนครับ
เฮ้ยวันนี้นะ เราเหนือกว่า ไปเตะที่บ้านเราเหนือกว่าเราเก่งกว่าเราฟิตกว่า3แต้มเว้ยเอ้าไอ้เปิ้ล
จบการแข่งขันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะคาจิวะเรโชไป2-0ครับแล้วนี่คือบรรยากาศในห้องแต่งตัวหลังเกมการแข่งขันครับผม หลังจากทุกคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ มีก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้นะเล่นดีมากไม่อายใครเลยชนะชนะชนะ 2-0 นะเอออ่ะ ไอ้นี่ไม่ต้องเอา อาบน้ำเสร็จไปตลาดในนะอ่ะไป
ครับผมก็จบการแสดงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรายืนก่อนครับเดี๋ยวบนเวที